ปีนี้ก็มีเกณฑ์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วเพราะราหูอยู่ภพพันธุแปลว่าเป็นกอบเป็นกำนั้นมีดาวเกตเข้ามากระตุ้นช่วยเหลืออีกมูปุ๊บได้เงินก้อนใหญ่ปั๊บ capture
อืม นี่ อืม นี่
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณนิครับ ปั๊บทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เราสองคนนะครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์เลข7ตัว4ฐานมหาสัตตเลขนะครับตั้งดวงชีวิตของคุณออกเป็น21เรื่องนะครับ ข้อดีคือไม่ต้องรู้เวลาเกิดนะครับรู้แค่เกิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์เกิดปีมะโรงมะเสงอะไรเงี้ยจบแล้วแล้วก็ดูดวงตัวเองได้ดูโชคชะตาชีวิตตัวเองได้และดูนิสัยใจคอว่าสมพงษ์กับเรายังไงไหมเหมือนสมพงษ์คู่หุ้นส่วนคู่ครองแล้วก็ดูนิสัยใจคอเวลาไปดิวกับเขาเขาว่าไปดิวก็คือลูกค้าผู้มุ่งหวังจะชวนเขาทำขายตรงหรือจะไปออกเดทไปจีบเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรคนคนนี้ต้องพูดยังไงอะไรดาวในเลข7ตัวตำแหน่งหัวใจดวงหรือพันธุมันจะบอกถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับลัคนาราศีมังกรจุดเด่นคือดาวเกตเข้าเรือนการเงิน
อืม อืม จำ ก็ถือว่าโอ้โหมีโอกาสที่จะคึกคักยิ่งราศีมังกรเขาเรียกว่าเป็นลัคนาราศีที่ค่อนข้างจะนักลงทุนนะ
ลงทุนปกติมีดาวราหูเป็นเจ้าเรือนการเงินอยู่แล้วไง
ลงทุน อ่า
แล้วปีนี้ก็มีเกณฑ์ได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่แล้วเพราะราหูอยู่ภพพันธุแปลว่าเป็นกอบเป็นกำนั้นมีดาวเกตเข้ามากระตุ้นช่วยเหลืออีกแปลว่าอะไร
อืม นี่ อืม อ่า
มูปุ๊บได้เงินก้อนใหญ่ปั๊บ capture ไม่รู้ได้จากไหนมาได้หมดนะหวยก็ได้
นี่ อ่า
มรดกก็ได้ทำมาหากินก็ได้แต่มันจะมาเป็นก้อนใหญ่เพียงแต่มูก่อนมูปุ๊บช่องทางมาพูดตอนนี้นึกไม่ออกหรอกแต่พอมูเสร็จนะมันมาเองมันมาสองอย่างมันมาจากหัวเรากับมาจากหัวคนอื่นมาจากหัวเราคือคิดไอเดียออกว่าต้องทำแบบนี้
อ่า อ่า
มาจากหัวคนอื่นก็คือคิดเหมือนกันคิดว่าจะให้เราคิดว่าจะชวนเราทำอะไรอะไรมันจะได้หมด
การงานสนับสนุนโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับช่วงนี้นี่ก็เรียกว่าข้าวของแพงนะเศรษฐกิจเราก็ค่อนข้างจะทุลักทุเลนิดหนึ่งนะครับน้ำมันก็แพงเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายต่างๆต้องประหยัดถ้าใครพร้อมแนะนำการลงทุนนะแนะนำการลงทุนนะโดยเฉพาะราศีมังกรนี่ถ้าพร้อมนี่ก็คือการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มมากๆมีแต่ได้อย่างเดียวเลยนะ3ปี5ปีคุ้มทุน warranty ไปอีก 25 ปียาวๆนี่คือแล้วแต่ระบบเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับหลังจากคุ้มทุนแล้ว3ปี5ปีเนี่ยอีก20กว่าปีที่เหลือเนี่ยมันเป็นส่วนที่เราได้นะแทนที่จะเอาเงินไปจ่ายการไฟฟ้า เราก็เอาเงินมาบริหารชีวิตในส่วนอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับโอ้ยยาวๆเลยสนใจนะครับยินดีให้คำปรึกษา inbox มานะครับในเพจHORAWARPพยากรณ์นะครับให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศครับการงาน
ดาวการงานดาวอังคารอยู่ราศีมีนทั้งเดือนมันเป็นงานที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร
การงานนี่ อังคารอยู่ อ่า
งานที่ต้องมีลูกค้าประจำเนี่ยค่อนข้างดีเสถียร
อ่า อ่า
และคือมันมีราหูในภพพันธุด้วยมังกรมีเกณฑ์ทำงานอสังหาริมทรัพย์และรุ่งใครตกงานอยู่มันจะมีงานนี้เข้ามาซึ่งถ้าไปเป็นนายหน้าไปอะไรอย่างเงี้ยดีช่วงนี้เป็นเกณฑ์นายหน้าเด่นภพสหัชชะก็เด่นภพพันธุก็เด่นสหัชชะกับพันธุมันรวมกันคือนายหน้าเลยเป็นอาชีพนายหน้า
อืม อ่า อืม
อสังหาริมทรัพย์เนี่ยบ้านที่ดินอะไรเงี้ยจะโอเคสนับสนุนส่งเสริมมังกรได้ดีมากนะครับ
อืม นะ มัน นี่คือถูกทางเลยนะทาง
มังกรชอบอะไรใหญ่ๆชอบอะไรเครียดๆไงกว่าจะขายได้บางทีต้องไปมูแล้วไปช่วยไหว้แทนเจ้าของมันจะได้เงินทีหลายล้านบางทีเจ้าของไม่ยอมไหว้กูได้ค่านายหน้าแค่
เออ ได้ขายได้
3% กูต้องลงทุนไหว้
อ่า
ลงทุนมูนะมังกรนี่มาใครได้มังกรเป็นนายหน้าช่วงนี้นี่คือโอ้โหถือว่าโชคดีมาก
ขายได้แน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าจะรับเซลล์ก็เช็คลัคนาราศีนิดนึงนะว่ามังกรหรือเปล่าต่อไปเรื่องของการเงิน
สนับสนุนรายการโดยเบอร์ 0936892365 นะครับเบอร์นี้เหมือนเป็นปี่เซียะเลยดูดซับเข้าแต่ไม่มีรูทวารคือปิดเข้าแต่ไม่ออก68จะเป็นเลขลมพายุเหมือนกังหันดูดเหมือนกังหันดูดซับเหมือนท่อแรงไหมล่ะเวลามันดูดทีดูดแต่มันไม่ออกเห็นไหม
อ่า อืม อ่า อ่า อืม
จนกว่าคุณจะเปิดฝาเครื่องมันถึงจะออกใช่ไหมเพราะว่ามันมี65ท้ายคำว่าดูดแต่ไม่ออกเนี่ยมันดีกับทุกเรื่องนะไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะความรักก็ด้วยเข้ามาแต่ไม่ออกไปถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เพจโหราวาพยากรณ์หรือ
เก็บไว้ อืม อ่า อืม อ่า
LINE ID NIC 3636ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
การเงินก็อย่างที่บอกนะเพราะดาวเกตนี่เข้ามาทับในเรือนการเงินเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าเรือนการเงิน
การเงิน
ราหูก็อยู่ภพพันธุ
ขอพรปุ๊บได้เงินก้อนใหญ่ปั๊บหรือได้เงินแบบไม่คาดฝันต้องไม่คาดฝันอะไรที่คิดว่าจะได้มันจะไม่ได้ส่วนอีกช่องทางหนึ่งไม่ได้คิดว่ามันจะมามันมาจากนี้ก็คือมันจะไปได้กับอีกคนที่เราไม่ได้คิดไว้ก่อน
แนวทางนี้มันน่าจะเป็นของใหญ่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการทำงานอสังหาริมทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยก็จะนำมาซึ่งพบการเงินซึ่งการเงินมากมายก้อนใหญ่
มังกรตัวเองเป็นดาวเสาร์แต่ก็พยายามเดินหน้าถึงจะเดินช้าแต่กูพยายามที่จะไปข้างหน้าไปติดต่อคนนู้นคนนี้เหนื่อยเหลือเกินแต่พอกูถอยหลังเนี่ยกูทิ้งตัวสักพักหนึ่งแต่ถอยหลังแล้วมันดีว่ะมันหมายถึงว่าพอถอยหลังปุ๊บมันตวัดไปเจอราหูในเรือนพันธุเหมือนเหนื่อยกับการทำด้วยตัวเองละไปหาโคตรพ่อโคตรแม่แล้วได้เงินอะไรเงี้ยนะมันสภาวะประมาณนั้นเลยครับ
อืม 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 ความรักครับความรักสนับสนุนรายการโดยน้ำยาบ้วนปากเคอร์เมดนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะยังไงดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนนะครับโอไมครอนก็ยังอยู่นะโรคใหม่ๆกำลังจะมานะหวัดอะไรก็กำลังจะมาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยการกลั้วคอบ้วนปาก 2-3 ครั้งต่อวันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับการที่รับเชื้อมาโดยไม่รู้ตัวหรือว่ามีเชื้ออยู่กับตัวในช่วงวันต่อวันเนี่ยการที่ทำความสะอาดกลั้วคอก่อนที่เชื้อมันจะติดมันทำลายร่างกายของเรารุนแรงมากขึ้นอันนี้สำคัญเลยนะครับในการที่จะกำจัดมันออกไปก่อน199 บาทรวมส่งนะครับสนใจติดต่อมาได้ทาง inbox โหราวัพพยากรณ์นะครับ
เรื่องความรักมี2ช่วงช่วงแรกวันที่1ถึงวันที่19ดาวปุตตะไปเจอราหูในภพพันธุคนโสดมีเกณฑ์เจอรักละแวกบ้านสภาวะคือเจอรักละแวกบ้านละแวกที่อยู่อาศัย
มาดีเหมือนกันนะ นั่นไง บทละครดีๆนี่เองเลยนะ
เจอรักละแวกที่อยู่อาศัยแบบงงๆและกระทันหัน
แบบงง
เหมือนโดนของผสมโดนฉุดไม่ใช่ <laughs> อะไรมันอย่างนั้นเลยแต่หลังจากวันที่19เป็นต้นไป ความรักครั้งใหม่
ดีขึ้น
ดีขึ้นหลุดพ้นจากความงงมันเหมือนกับสร้างความมั่นคงให้กับไอ้สิ่งที่เคยงงในครั้งที่แล้วไหนๆก็พลาดได้กับเธอไปแล้ว
เยี่ยมเลย
เรามาจริงจังในเรื่องสถานะกันเถอะอะไรเงี้ยหลังจาก19จะประมาณนี้สำหรับคนมีคู่นะครับช่วง1ถึง19วันแรกก็คือช่วยกันทำมาหากินโดยเฉพาะเรื่องอสังหาริมทรัพย์เงินก้อนใหญ่ ช่วยกันหาอย่างบ้าคลั่งคือแทบจะไม่ได้ทำอะไรมึงหาเงินกันยิ่งกว่าเล่นจำบะอีก เป็นช่วงแห่งความกอบโกยพร้อมกันช่วยกันหาเงินอย่างเมามันในช่วง19วันแรกหลังจากวันที่19ไปก็ปุตตะละไปเที่ยวไปผ่อนคลายไปบันเทิงแล้วก็เป็นช่วงที่ราศีมังกรเปี่ยมสุขมากทั้งโสดทั้งมีคู่มันทั้งคู่
ก็อันนี้ก็ ทางเนเจอร์ ฝากติดตามนะครับราศีมังกรในแง่มุมอื่นๆในมิติอื่นๆนะครับดวงประจำเดือนยังไงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ